โชคดีมากๆเลยเจอหลวงปู่เหลืองหลวง หลวงปู่เหลืองแล้ว พวกเราตอนนี้บอสดากับบอสกิฟกำลังจะไปดูเหรียญของหลวงปู่นะหลวงปู่คืออาจารย์ดังที่
เซียนพระจากสระบุรี
เซียนพระ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราวันนี้นะบอสกิฟกับบอสดาพามาเที่ยว วัดกระดึงทอง อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์นะ เดี๋ยวเราจะไป วันนี้ต้องบอกเลยว่า มาที่นี่มีเหตุผลแน่นอน นะมาที่นี่มีเหตุผลแน่นอน บอสดากับบอสกิฟอยากมากราบหลวงปู่เหลือง นะหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทอง เดี๋ยวดูซิท่านอยู่ที่ไหนเอ่ยอายุท่านแปดเอ้ยเก้าสิบสามปีแล้วอะ คิดดูแล้วกัน มีปะ อ่ะเดี๋ยวเรา ไปดูตามบอสดากับบอสกิฟไปกันว่า จะไปกับท่านที่ไหนเนาะ
หลวงปู่อยู่ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ดีมากเลย โชคดีมากๆเลย เจอหลวงปู่เหลืองหลวง หลวงปู่เหลืองแล้ว พวกเรา ตอนนี้บอสดากับบอสกิฟกำลังจะไปดู เหรียญของหลวงปู่นะ หลวงปู่เหลืองคือเกจิอาจารย์ดังที่ยังมีชีวิตอยู่หนึ่งในห้า เกจิอาจารย์ดังในประเทศไทยใช่ไหมบอสกิฟรู้สึกยังไงเมื่อกี้กับหลวงปู่รู้สึกไง
ดีใจมากตื้นตันใจแบบว่า รู้สึกตัวเองเป็นคนโชคดีมากที่แบบมา มีโอกาสได้เจอท่านได้กราบท่าน นะคะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกจะท่านอ่ะย่างย่างเก้าสิบสี่
เก้าสิบสาม อ่า
ย่างเก้าสิบสี่แล้วนะคะ
ใครจะมากราบก็รีบมานะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปดูเหรียญหลวงปู่กัน มา เราไปดูเหรียญหลวงปู่กัน เดี๋ยวบดาเช่าเสร็จแล้วก็ เช่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไป อ่าเดี๋ยวจะเอาไปให้ดูนะ เดี๋ยวขอเลือกสักครู่ อ่าอันนี้เราก็ได้ สี่อันแล้วเนาะ แล้วก็
เดี๋ยวเอา
บอสกิฟกำลังเลือกให้ไปฝาก
นี้อีกองค์หนึ่ง แล้วก็เหรียญเก้าสิบปีสามเหรียญ
เซียนพระจากสระบุรี
เซียนพระ
เซียนพระจากสระบุรี อืมสวยเลยนะ อ่ะตอนนี้บดากับบอสกิฟนะก็ มาทำบุญที่วัดกระดึงทองเนาะ
วัดกระดึงทอง
อ่าแล้วก็ได้ทำบุญกับวัดแล้วก็ได้เช่าพระเพื่อจะได้กลับไปเป็นที่ระลึกเดี๋ยวมาดูว่ามีพระอะไรบ้าง อ่ะบอสกิฟเปิดเลย
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอยากได้หลายรุ่นมากแต่ว่า เอาเลือกที่เราชอบที่สุดดีกว่าแล้วกันเนาะไม่งั้นอะหมดตู้แน่เลยนะคะ
เออ
อ่ะก็นี่นะคะบอสดาเขาก็เช่ามาหลายรุ่นนะคะบอสดาเช่าเยอะที่สุดนะคะหลายองค์มากนะก็จะมีรุ่นแปดสิบแปดปีนะคะแปดสิบองค์หลวงพ่อแปดสิบแปดปีรุ่นสร้างกุฏิ นะคะ
เออ รุ่นนี้เหลือน้อยมากตอนนี้ในวัด
นี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเองเป็นรูปหล่อหล่วงปู่เหลืองอ่าเป็นรูปองค์ท่านเลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ
ใช อืม
นี่
นี่นี่นี่สุดยอดเลยสวยมากเลย เนาะอ่ะอันต่อไปมีอะไร บัดกิฟ
อันต่อไปจะเป็นพระขัน
พระขันสวยมาก
พระขันก็คือ
พระขันเหลืออยู่สามอันเหลืออยู่สามอัน
ดาบอุ้ยโทษ อ่ะ ตอนนี้เหลือน้อยมากรู้สึกจะเหลือสาม
นี่พระขัน เดี๋ยวนะชัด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 พระขันนี่เห็นไหม สวยมากอ่ะต่อมา
พระขันก็คือดาบนั่นเอง
อ่ะ
อ่าแล้วก็จะมี อืม
อันนี้พระไม่ได้ตัดช่อพระอะไรเอ่ยหน้ากล่องเขียนไว้ว่าพระ นี่ ดาให้ดูพระไม่ได้ตัดช่ออันเนี้ยเหลืออยู่สามองค์ในตู้แต่ว่าบดาเอาเลือกอันที่ช่อยาวที่สุดมาตอนนี้อยู่ในมือบดาแล้ว นี่สวยมากสวยมากนะ
อ่า
อ่า พระชัย
พระชัยพิฆาต พระชัยพิฆาตไพรี
โอ้โห นี่นี่นี่พระชัยพิฆาตไพรีคืออันนี้ นี่พระชัยพิฆาตไพรี อันนี้นะ ในวัดก็ตอนนี้เหลืออยู่สามองค์ แต่ว่าดาวมาแล้วหนึ่งองค์เนาะ ใครสนใจก็มาทำบุญกับหลวงปู่ได้นะ ต่อมา
อ่ะไม่เก็บ
อ่า ถุงนี้เสร็จแล้วนะ
อ่ะถุงนี้นะคะก็คือกิฟเช่าไปฝากคุณแม่นะคะ
โอ้โห อืม
อันนี้เป็น เอ่อ เป็นเหรียญปั๊มนะคะเหรียญปั๊มหลวงพ่อเหลืองหลวงปู่เหลือง
เหรียญหลวงปู่อ่า อ่า สวยไหม สวยไหมทุกคน
รุ่นแปดสิบแปดปีอ่าแซ
อ่าอายุแปดสิบแปดปี
แซยิกแปดสิบแปดปีรู้สึกเจ็ดรอบปะ
เออ
เออเจ็ดหรือแปดรอบ
ตอนนี้หลวงหลวงปู่เก้าสิบสาม
เจ็ดรอบ
นะ
อืมอันนี้รุ่นนี้ตอนเอ่อสร้างขึ้นตอนท่าน
อ่า
อายุแปดสิบแปด
อ่า
พรรษานะเขาเรียกพรรษาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็น
แล้วก็นี้
ฉลองอายุวัฒนมงคลเก้าสิบปี
เออ <laughs> นี่ นะ
เหรียญหลวงปู่
เหรียญหลวงปู่
ทำขึ้นตอนท่านอายุ เก้าสิบปีนะ
นั่น โอ
ตอนนี้ท่านอายุย่างเก้าสิบสี่
้ อ่า ถ้าใครไม่รู้ไม่รู้ว่าหลวงปู่เหลืองเป็นใครนะ ลองไป search อินเทอร์เน็ตดู เพราะท่านเป็นเกจิอาจารย์ดังนะ ของประเทศที่ เอ่อ ยังมีชีวิตอยู่ห้า
เกาหลี
รูปเนาะ
ใช่
ก็จะมี
หนึ่งในห้าเกจิดังของประเทศไทยที่ยังมีชีวิตอยู่
หนึ่ง ใช่ หนึ่งใน ใช่ใช่
โอ
ใช่
้
นะ ก็อันนี้บริเวณวัด วันนี้บอสดากับบอสกิฟก็คง เอ่อ จบ คลิปนี้ด้วยการพาทุกคนมากราบหลวงปู่เหลืองเนาะ ที่วัดกระดึงทองนะ อำเภอบ้านด่าน จังหวัด บุรีรัมย์ เป็นวัดที่สงบเงียบมาก
อ่ะคลิปนี้นะคะก็คือพามาที่วัดกระดึงทองมากราบหลวงปู่เหลืองนะคะหลวงปู่เหลืองเป็นเกจิที่ ดังแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นเกจิดังแล้วก็เก่าแก่นะคะเป็นที่นับถือของคนไทยตอนนี้ก็คือหลวงปู่เหลืองอ่ะ
ถูกต้อง
จัดลำดับอยู่ที่หนึ่งในห้าเกจิดังของประเทศไทยที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะตอนนี้เนี่ยใครถ้ามีโอกาสนะคะหรือว่า
อ่ะ ก็มากราบเนาะ
ใช่หรือว่านับถือท่านอยู่แล้วก็รีบมากราบท่านนะคะ
เวลาที่เข้ากราบก็คือ สิบโมงจนถึงไม่เกินเที่ยง
เที่ยงใช่สิบโมงถึงเที่ยงเท่านั้นนะคะ
เนาะ อ่าเพราะว่าท่านอายุมากแล้วก็ ก็ต้องพักผ่อนนะ หลังจากฉันเพลเสร็จก็จะต้องพัก พักผ่อนเนาะ อ่ะงั้นวันนี้เราจบคลิปนี้กันเลยแล้วกันเนาะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย